เปิดใจนี่ก็
เหตุผล
สิคุยผู้บ่าวอายุจักปีเนาะ
ก็ว่า50ลงมา30เนาะ
อ๋อ 50
แต่ว่าถ้า 60ก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบเบิ่งๆกันก่อนสินะ
แบบคุยกันก่อนเนาะ
อ๋อ
โดยว่า
กราบสำบายดีสำบายดี FC บ่าวเฒ่าเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้กะบ่าวเฒ่า ได้แวะเวียนเข้ามา หาสาวพิณเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เปิดใจเนาะ และก็ หลักๆแล้วก็เพิ่น เป็นแม่ฮ้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นได้เปิดใจเนาะก็อย่าฮ้างกันดนและบ่หรือใดๆก็เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเรื่องราวของเพิ่นแต่ว่าอีกหลายคนนี่คงสิฮู้จักแล้วเพราะว่า บ่าวเฒ่าก็ล่าหลังหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสิเป็นจังไดก็เข้าไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ
โอเคพ่อ
โดยเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องเนาะ
สบายดี
โดย
เฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเฮาล่าหลังหมู่เนาะโดย
โดย
<laughs> ล่าหลังหมู่ทุกงานพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็มีหลายคนรู้จักทั้งเอื้อยเพิ่นแหละเนาะแต่ว่า
แม่น
ทาง FC เฮานี่ก็น่าสิยังบ่ฮู้
แม่นแม่น
โดย
แม่
ทางเอื้อยนี่ชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อพิณโดย
อ๋อชื่อเอื้อยพิน
โดย
อายุจักปี
35แล้ว
35ปีอ๋อ
โดย
ทางเอื้อยนี่ก็ได้เปิดใจเนาะ
โดย
เปิดใจนี่เปิดตะลนนะบ่
อาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อ
มีแล้วบ่คนเข้ามาทักหา
ยังบ่มีเนาะเป็นเพราะว่าเอื้อยยังบ่ทันมีโทรศัพท์พุ่นจ้ะ
อ๋ออันนี้โทรศัพท์ของพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าโทรศัพท์ก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละแบบ
โดยโดย
ใช้นำกันกับลูกมันเลยบ่สะดวกเอื้อยก็เลยบ่ได้ให้หั้นนะ
อื
อืม
มเพราะว่าลูกดินนำเนาะ
โดยมันก็บ่สะดวกเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็เลยบ่ได้ให้บ่ได้แจกเบอร์ซี้นะ
โดยทางเอื้อยนี่มีลูกจักคนเนาะ
สอง
อ๋อลูกสองพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็ลูกนี่จักปีลูกนี่
ผู้ใหญ่11ผู้น้อย6ปี
อืมเป็นผู้หญิงเบิดบ่
ผู้ชายผู้หนึ่ง
อ๋อผู้ชายผู้หนึ่ง
ผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยเป็นผู้ชาย
อ๋อ ผู้หญิงเป็นผู้กกผู้น้อยเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายเนาะ
โดยโดย
โดย
ทางเอื้อยนี่ได้หย่าฮ้างกับชะ ผัวนี่จักปีแหละ
3ปีสิเข้า4แล้วแหละ
อ๋อ
อืม
โดย
เพิ่นก็อย่าห่างกันแต่ล้นนั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็ ถือว่าทำใจได้ก็มาเปิดใจหาคนคุยอีกเทื่อนึง
โดยก็ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะทุกอย่าง
โดยโดย
โดย
มันก็
เฮา
ถือว่า จางเบิดแล้ว
โดย
โดยโดย
เปิดใจนี่ก็
เหตุผล
สิคุยผู้บ่าวอายุจักปีเนาะ
ก็ว่า50ลงมา30เนาะแต่ว่าถ้า 60ก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบเบิ่งๆกันก่อนสินะแบบ
อ๋อ 50
แบบคุยกันก่อนเนาะ
อืม
โดยว่าเราสิคบกับเพิ่นได้บ่อิหยังซี้ก็ได้ถ้า60ไปก็หั้นนะ
อืมก็ถือว่าคุยกันไปก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าหลักๆนี่เอาเป็นผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
หลักๆนี่ก็อยากได้ว่าโดยเป็นผู้ใหญ่แน่
ทางแบบว่าเอื้อพยายามกัดนี่ก็ประมาณ50ลงมาเนาะ
โดย
โดยก็สิพอดีสร้างครอบสร้างครัวได้เพราะว่าทำมาหากินได้เนาะ
โดย
โดย
แม่น
โดยแต่ว่าเอากันไปก็เฮ็ดหยังบ่เป็นก็อยู่ก็คือว่าแหล้วเนาะเอื้อย
โดย ก็ดูแลครอบครัวได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อืมมัก
คันว่ามักฮัก
โดย
หรือว่าเบิ่งแยงลูกเต้าเราได้แบบแพง
โดย รับในสิ่งที่เราเป็นได้
แม่นแม่น คันว่ามักแต่เราเพิ่นบ่แพงลูกเราก็บ่ได้แบบนั้นเนาะ
แม่น
ก็อยู่นำกันบ่
อยู่นำกันบ่ได้
โดย
ได้คือเก่าเนาะ
โดย
ทางเอื้อยนี่ก็มักผู้ว่าแบบว่านิสัยเวลาสเปกมีอยู่บ่
สเปกนี่คือบ่มีเนาะ
อ๋อบ่มีแบบใดก็ได้ขอแค่ว่า
น่าจะแบบว่าเราคุยกันรู้เรื่องแบบเข้าใจกันก็ถือว่าได้หั้นนะ
อืม
สเปกนี่บ่มี
สเปกนี่ว่าบ่จำกัดเนาะแบบว่าแบบใดก็ได้ขอแค่ว่ารักแพงคุยกันเข้าใจกันเนาะ
บ่จำกัด โดย โดยเข้าใจกันโดย
อยู่นำกันแล้วสบายใจเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้เปิดใจก็ได้ประมาณ2อาทิตย์
โดย
แต่ทางเรานี่ก็ล่าช้าเนาะเพราะว่า
<laughs> แม่น
ย้านมาก็ย้านบ่พ้อเอื้อยเพิ่นแหน่โดย
โดยโดย
แต่ละมื้อนี่ก็อยู่เรือนบ่เอื้อยหรือว่าไปทางใดแหน่
ส่วนมากก็สิอยู่เรือนแหละส่วนหลายนะ
อ๋อ
สิอยู่เรือน
แบบ
เอื้อยบ่มีไร่มีนา
อ๋อ
อ๋อ
มีก็ไร่นาก็พ่อแม่หั้นนะแบบ
แบบ
อืม
ก็มีคนเบิ่งอยู่แล้วหั้นนะ
ชีวิตประจำวันนี่เอื้อยได้เฮ็ดอาชีพหยังไว้
ประจำวันนี่เอื้อยยังบ่ทันได้ตกลงสิเฮ็ดหยังเพราะว่าเอื้อยก็ไปไทยหาก็มานะ
อ๋อไปไทย
อ๋อ
เพราะว่าไปๆมา
ได้ลนเนาะอยู่ไทย
โดยโดย
ๆไทยก็ไปๆมาๆเพราะว่าเอื้อยก็มีลูกอยู่พี่เนาะแบบว่าคิดฮอดลูก
อืมฝากลูกไว้อยู่พี่
โดย
แต่ทางเอื้อยไปหาเงินเนาะ
ไว้อยู่นำพ่อตู้แม่ตู้บ่
อยู่นำย่าเพิ่นบ้านพีน
อ๋อโดยโดย
โดย
พอเอื้อยมาแล้วก็ลูกก็มาอยู่นำ
โดยลูกก็มาอยู่นำ
อ๋อ ทั้งลูกนี่ก็เรียนเบิดคุคนน่ะบ่
โดยเรียนเบิด
อ๋อทั้งผู้ใหญ่อยู่ห้องใด
ผู้ใหญ่ม.1ผู้น้อยป.1
อ๋อ
อ๋อหาก็เข้าใหม่เนาะ
เพิ่งเข้าปีนี้
โดยโดย
โดย
โดยโดย
แบบว่ามักผู้บ่าวนี่มักผู้บ่าวทางใดแบบว่า มีอยู่บ่แบบว่า อันหมายไว้ในใจทางไทยหรือว่าทางลาว
ก็ บ่อันนั้นปานใดเนาะ
บ่ได้
บ่เลือกปานใดแบบว่าทางใดก็ได้ลาวไทยได้เบิดคุยกันรู้เรื่องก็ได้
บ่ โฟกัสประเทศเนาะ
อืม
โดยโดย
โดย
แต่ว่าเพิ่นอยากมาหานี่ก็ไล่อยู่บ่
ได้
อ๋อโดยโดย
โดย
ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดยยินดี
โดยโดย คันว่าเรื่องนั้นนี่ต้องศึกษากันไปก่อนเนาะเพราะ
ผู้บ่าวส่วน
โดย
โดย
ว่ามันก็
บางคนก็สิว่าเออมีลูกมีเมียอยากเป็นอ้ายฮักอีหยังก็ได้เนาะบางคนก็
แม่นแม่น
แต่ว่าสิเป็นน้องฮักอ้ายฮักก็ยินดีคุยเนาะโดย
เป็น โดยได้ โดยยินดี
แบบเราเปิดใจแบบนี้เราก็
เป็นหมู่เป็นเพื่อนก็ได้
แม่น
โดย
แล้วแต่ผู้อยากสิเป็นเนาะ
สิเป็นพ่อฮักแม่ฮักก็ได้เนาะ
โดย
โดย
ก็เพิ่นก็ยินดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยยินดี
เพราะว่าถ้าเอื้อยเพิ่นเปิดใจก็ต้องการว่าคนคุยแบบว่ามีคนปรึกษาเนาะ
ลึก
โดย
โดย
แต่ว่าคนที่มาอยู่นำนี่ก็ ต้องสร้างครอบสร้างครัวเป็นเนาะ
โดย
ฮักแพงลูกเมียพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยก็คือเห็นนั่นแหละเอื้อยก็มีสามแม่ลูกเนาะอยู่เฮือน
อืม
โดยโดย
ส่วนมากก็บางเทื่อเอื้อยก็อยู่ผู้เดียวนะเพราะว่าส่วนมากลูกก็ สิเมื่อบ้านพีนเมื่ออยู่นำบ้านย่าเขานำสินะ
อ๋อมาอยู่นำย่า
แบบเขาไปไปมานะ
แบบเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นบ่
โดยเขาเฮียนอยู่พุ่นบางเทื่อก็
โดยโดย
เขาอยากนอนพุ่นก็นอนจังซี่นะ
อื
อื
ม
ม
ก็เป็นแบบนี้แหละส่วนมากก็
อยู่คนเดียวนี่ก็อยาก
เอื้อยนี่แหละเป็นเสาหลักอยู่ในบ้านในเฮือนก็แบบภาระหลายๆอย่างนะ
เห็นว่าแม่
อ๋อ
บ่ว่าสิส่งลูกเรียนบ่ว่าสิใช้จ่ายนำเพื่อนเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
เพราะว่าเอื้อยเป็นครอบครัวเอื้อยเองเด้
โดย
โดย
เพราะว่าสมมุติมาอยู่พี่ก็ มื้อใดสิไปไทยอีก
ก็ เอื้อยปกติเอื้อยก็บ่ได้อยากไปเนาะเพราะว่าเอื้อยมีลูกอยู่พี่ถ้า
โดย
มีทางหาเงินอยู่บ้านเฮาก็บ่อยากไปไทยหั้นนะ
โดยโดย
อืม
แม่นเพราะว่าปกติเอื้อยก็ค้าขายเนาะ ค้าขายก็พอได้ใช้แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เฮาค้าขายบ่ได้เฮาก็ อยากไปหาอยู่ไทยก่อนประมาณนี้
อ๋อก็ต้องไป
อืม
หาเฮ็ดเวียกงานอยู่ไทยเนาะ
ไปหาเงินสักก้อนก่อนจังแบบตั้งหลักได้จังมาเนาะ
โดย โดย ก็บ่แม่นว่าสักก้อนดอกไปพอได้ใช้นี่แหละแต่ว่าอยู่
อ๋อ
โดย
บ้านมันหมุนบ่ได้เด้มันหาเงินบ่ได้
<laughs> โดยโดยก็คือ
อืม
ก็ต้องพลิกชีวิตตัวเองไปในด้านที่แบบพอได้ใช้นี่แหละไป
ที่เห็นเนาะ
อืม
ทางใดก็บ่พอสิได้หลายดอกเงินนะ
แม่นแม่น
ก็พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
โดย ถ้าบ่ไปบัดจักสิเอาไสหั้นนะ
พอซื้ออยู่ซื้อกินพ่อแม่พี่
อยู่บ้านเราก็ พอส่ำนี้เนาะ
แม่น
น้องเอ้ย
เพราะว่าเป็น
พอได้ซื้อเอื้อยหากะ
อืม
โดย
ว่าคุมื้อนี้ก็เงินบาทก็แพงเนาะ
โดย
โดยโดย
ไปไทยก็มาอยู่ทางลาวนี่ก็ 1,000นี่ก็อยู่ได้ใช้ได้หลายมื้อเติบได้เนาะ
แม่น
<laughs> มื้อนี้ก็รู้แล้วบ่ว่ามื้อนี้มีข่าวดีมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เนาะแม่น้
โอ เข้ามาก็นี่ได้ยิน
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าแว่วๆอยู่ว่าสิได้โทรศัพท์มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เนาะ
โอ้โดยโดยแบบว่าเพิ่นมีผู้ใหญ่ชื่อให้นี่ก็เพิ่นก็
โดย ก็ได้ยินเว้าแต่ว่าบ่ฮู้มื้อใดจังซี้นะ
สมมุติว่าเพิ่นชื่อให้ก็เพิ่นบ่ได้จำกัดบ่ได้คุยกันนะบ่ เห็นว่าให้คุยไผก็ได้
ก็ เพิ่นก็บ่ได้เว้าในนั้นเพิ่นก็ว่าเคยคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่า โอ้อัน บ่เป็นหยังก็รู้จักกันไปประมาณนี้นะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้จำกัดดอก
แต่ว่า
ถ้าบ่แม่นคู่กันก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้อิหยังประมาณ
อืม
แต่ว่าเพิ่นยินดีแบบซื้อให้เนาะ
นี้ โดย โดย
เพิ่นเต็มใจชื่อให้เนาะ
แม่น
ยันว่าข้อยชื่อให้เจ้าแล้วเจ้าก็ห้ามคุยกับ
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
คนอื่นเด้อว่าซี้นะ อ๋อเพิ่นบ่ได้เว้า
โดย
ก็เราก็ได้ยินอันคร่าวๆมาดอกว่าเฒ่าเอ้ยได้ยินผ่านหูเนาะ
โดยโดย
โดย
ก็สิมาถามเอื้อยเพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นน่ะรู้แล้วบ่ ก็
โดย
เอื้อยเพิ่นก็รู้แล้วเนาะแต่ว่าจักมื้อใด
โดยได้ยินแว่วๆอยู่
โดยโดย
อืมโดยๆๆ
ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะเอื้อยก็คันว่ามีคนเว้าว่าอิหยังถ้าซื้อให้แล้วก็บ่อยากให้คุยกับคนนั้นคนนี้หั้นนะแบบเอื้อยก็บ่อยากรับหั้นนะก็มีเสนอมาหลายเนาะ
อืม
อืม
แม่น
มันก็บ่ได้แบบนั้นเนาะเพราะว่า
แต่ว่า เอื้อยก็ มันก็แม่นอยู่คบกันมันคือเขาจะเว้าเนาะแต่ว่า คือเว้านั่นแหละถ้าแบบว่าคนที่จะแบบว่าบ่ให้เราคุยกับคนนั้นคนนี้ก็คือแบบมาขอเราอีหยังเรียบร้อยหั้นนะกับเฒ่ากับแก่จั่งซี้นะถึงจะ
โดยโดย
เราก็สิบ่คุยเนาะ
ว่าเออโอเคเราก็
โดย
คุยบ่ได้นะเพราะว่าอีกอย่างคนที่จะเข้ามาหาเราก็จักเพิ่นสิจริงจังกับเราหรือบ่
อ๋อ แม่นแม่น
บางทีก็เพิ่นอาจจะแบบว่าโอ๊ยมาซื้อโทรศัพท์ให้เราแรกๆคุยไปคุยมาผัดบ่โอเคกับเราไปจ้อยก็มี
แบบว่าหลอกเรา
บางเทื่อ
เชื่อไผบ่ได้อีกตัวนี้
เนาะ โดย
แม่นบางเทื่อไปประจานเฮาอีกว่าในนั้นในนี้ก็บ่ได้แบบนั้นเนาะ
ก็หั้นนะ โดย แม่นอยากคล้ายๆว่าคือมาหลอกกันก็แม่นเนาะ
โดยโดย
อย่าคือบ่จริงใจก็เชื่อบ่ได้หั้นนะ
กันว่าเฮาตกลงปลงดองกันเป็นที่เรียบร้อยแบบผู้ใหญ่รู้จักเนาะ
คันสิเว้าในนั้นก็ โดย อันนั้นสาวพินก็คือสิปิดเลยแหละ
โดย
แม่นแม่น
โดย
หัวบ่ปิดก็บ่ได้เนาะเพราะมันมาขอเนาะโดย
โดยแม่น
โดย อันนี้เราเปิดใจแบบนี้ก็แบบมันหลายช่องหรือว่าหลายทีมงานเข้ามาเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็ต้องได้เปิดใจแต่ละช่องแต่ละช่อง
โดย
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 มันก็มีหลายหนุ่มที่เข้ามาทักทายสบายดีถ้าว่าน้องถ้าว่าเอ้ยพินเพิ่นนี่ มีโทรศัพท์ใช้เนาะ
โดย
ก็สิมีหลายช่องหลายอีหยัง ที่ทักทายเข้ามาจีบเพิ่น
โดยก็คือสิได้พ้อเนื้อคู่นี่แหละเนาะโดย
โดย
<laughs> ถ้าว่าเนาะส่วนมากนี่ FC เฮาเบิ่งนี่ก็มีแต่ฝั่งไทยเนาะว่าเฒ่า
โดยโดย
ถ้าว่าเพิ่น
โดย
ได้ผู้สาวดอกผู้สาวลาวแบบคบเป็นคู่หรือว่าเป็นแฟนนี่ก็เพิ่นก็อยากได้เมื่ออยู่พุ่นนี่สมมุติเอื้อยนี่สิเมื่ออยู่นำบ่
ก็คือเอื้อยเว้านำหลายๆคลิปเนาะว่า
โดย
ก็มีถามหลาย ก็เอื้อยก็บอกว่า
อืม
อาจสิไปอยู่ ถาวรบ่ได้เนาะเพราะว่าเอื้อยก็มีเรือนมีลูกอยู่พี่แต่ว่า
อืม
โดย
ถ้าไปๆมาๆน่ะอาจสิได้เนาะ
อืมแต่ว่าไปมาๆเนาะแต่ว่าอยู่ชั่วคราวมาพี่ก็ชั่วคราวเนาะไปเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็เอื้อยเพิ่นก็สิ
โดย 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 ได้
ได้อยู่เนาะ
ไปอยู่นู่นปีหนึ่งมาอยู่พี่เนี่ย <laughs> 4-5 เดือนหรือว่าอิงตามเนาะแบบไปๆมาๆได้นะ
โดย
โดย
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
แต่สิให้ไปอยู่ถาวรอันนี้ก็บ่ได้เนาะ
โดยก็มีอีก
เพราะว่ามีเฮือนมีลูกอยู่พี่อยู่แล้ว
โดย
เพราะว่าเรามีเฮือนแล้วคันว่าเราบ่มีหยังเลยก็
โดย แม่น
แม่นเพราะว่าเฮือน
โดย
อาจสิไปอยู่ได้อยู่
เอื้อยเพิ่นนี่กำลังบ่ใหญ่บ่ฟ้า
ก็มีอีกประมาณเรื่องหนึ่งเนาะที่หนุ่มไทยอยากรู้นี่ก็
โดย
โดย
ถ้าว่าฮักก็อยากรู้ทุกคนแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดยโดย
ค่ารองเอื้อยนี่ประมาณเท่าใดเอื้อย
เรื่องเงินค่าดองก็คือเอื้อยเว้าน่ะเนาะส่วนมากก็หลายที่ถามแต่ว่าเอื้อยก็เว้าไปแล้วว่าอาจสิบอกบ่ได้เนาะเพราะว่าเงินค่าดองก็มันอยู่ที่เราสองคนคุยกันเนาะ
อืม โดย
โดยโดย
อาจสิแบบ บอกบ่ได้อะนะ
อ๋อยังบอกบ่ได้เนาะ
<laughs> แบบว่าเฮาสิคุยคนใดที่แบบจริงจังจริงใจก็มาคุยกับสาวพินได้
อืม
เรื่องเงินค่าดองก็คุยกันได้กับสาวพินอาจสิประกาศสิบ่ได้เนาะ
โดยเพราะว่าเราก็
แม่นแม่น
<laughs> โดย
เหมือนเว้าง่ายๆก็คำประกาศที่ก็เหมือนว่าเป็นเจ้าขายสินค้าเนาะโดย
จักหน่อยสิดราม่าอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เป็นไปบ่ได้แบบนั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
<laughs> โดย
ถ้ามีอัน ผู้ใดสนใจก็น่าจะแบบว่าคุยกับสาวพินได้เนาะเรื่องแบบนี้นะเรื่อง
โดย
โดยโดย
สินสอดเรื่องค่าดองอีหยังนะ สาวพินบ่อาจสิเว้าแบบออกมาสิได้นะ
อืมแต่ว่าเว้าแบบ มันแบบว่าส่วนตัวเนาะ
โดย
เว้าแบบชื่อตรงได้ก็ไล่แต่ว่าเว้าแบบสาธารณะที่ก็
โดย
สิเว้ายากแน่เนาะโดย
โดย อาจสิเว้าบ่ได้
<laughs> โดยโดยโดย
คันว่าไปกันได้หรือว่าตกลงปลงใจกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาเว้า
โดยคุย
โดย
กัน
กันได้
แม่น เรื่องค่าดองนี่ก็ยามใดก็ได้บางเทื่อเนาะคันว่าถูกที่แบบ
ถึกใจเนาะโดยที่ว่าถึกใจ
แม่น
คุยกันเข้าคอกันได้ก็
โดยโดย
เว้าคารองกันบ่เอาก็มีโดย
ถึกใจไปเลยบ่
<laughs> โดย
โดย
แต่ว่าถึกใจเนาะ
ก็มีก็ค่อยเป็นค่อยหาไปเนาะ
โดย
โดย
บ่นั้นก็มาเฮ็ดตามฮีตของประเพณีลาวเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย กินข้าวแล้วว่ามื้อนี้นะ
กินแล้วแกงหอยมื้อนี้นะ
อ๋อคิดว่า อ๋อคิดว่ามาแต่เช้าพุ่นเนาะว่า
อาหารบ้านนอกคือเก่า
โดย
โดยโดย
แกงหอยแกงหน่อไม้ไปแต่ละมื้อละวันตำบักหุ่ง
อื ม แต่ละมื้อนี่ก็ ไปหาอยู่หากินหรือว่าซื้อกินเนี่ย
ส่วนมากก็สิซื้อเนาะบ่ค่อยได้ไปไสดอกเอื้อนะ
อืม ว่าเอื้อยเพิ่นก็เป็นอยู่เรือนผู้เดียวเนาะ
อ๋อ
โดย
บางทีก็เบิ่งลูกพร้อม
โดยส่วนมากก็แนวนั้นแหละเวียกเอื้อย
อืมโดย
บางเทื่อลูก
ลูกไปโรงเรียนก็แต่งแนวกินตื่นเช้ามาก็แต่งแนวกินให้ลูก
บางเทื่ออันว่าลูกบ่อยู่นี่ก็เงียบบ่
อยู่ผู้เดียว
เหงาเลยเนาะ
มีหยังก็กินไปโดย
อืมโดยโดย
อยู่ผู้เดียว
ว่ามีทางทีมงานเข้ามาที่ก็สิบ่เหงาแน่เนาะเอื้อยว่ามีคนคุยเนาะ
อยู่ โดย แม่น
โดยโดย
<laughs> โดยโดยคิดได้แรกๆคือว่าจะเปิดใจเอื้อย
ก็อยากลองเบิ่งหั้นนะ
อืม
ลองเบิ่งแต่ ก็มีแต่ก่อนก็มีเนาะว่าถามว่าเปิดใจบ่แต่ก็ โอ้ยสิดีบ่ก็คิดหลายเติบอยู่ได้สิมาเปิดใจนี่ก็
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็
คิดอยู่ได้
คิดหนักเนาะคิด
โดยแต่ว่า
หลายอยู่
โดยโดย
ก็เลยมานั่งคิดว่าเออเฮาก็ เลิกกันหลายปีแล้วก็ลองเบิ่งหาคู่อีกสัก
อืม ลองหาคนแบบว่าคู่คนใหม่เนาะเพราะว่า
ครั้ง ลองเบิ่ง โดยลองคบเบิ่งลองหาเบิ่งโดย
บางคนก็สิดีกว่านี้ก็มีเนาะ
เพราะว่าเรามีลูกมีเต้าแล้วนี่เราหาเงินผู้เดียวนี่ก็อยากลำบากเนาะยาก
โดยแม่น
โดย
คันว่ามีคู่มา ดูแลลูกเต้าช่วยเรานี่ก็โอเคอยู่ได้บ่พาย
โดย
โดย
ก็สิประมาณเนาะเพราะว่าเราก็ต้องมีเสาหลักในครอบครัว
ก็ยอมรับเนาะลำบากอดีแบบแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
โดย แม่นแม่น
โดย
สิ่งที่คิดหนักที่สุดก็คือแบบว่า ຢ້ານພາລູກບໍ່ມີກິນเนาะ
อื
แม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนคิดเลย
แม่น
โดย
ว่าโอ้ยเฮ็ดแนวใดย้านที่สุดกังวลที่สุดก็คือย้านลูกบ่มีกินย้านพาลูกลำบากบ่มีอยู่บ่มีกินนี่แหละเนาะ
ถ้าว่า โดยถ้าว่าไผมีลูก
อืม
พยายามทุกอย่าง
ก็คือสิเข้าใจเนาะเอื้อย
โดย
โดยโดย
โดย ทางบ่ท้าวนี่คือสิเข้าใจดอกเนาะโดย
เข้าใจ
โดย
<laughs> โดยขนาดผู้เดียวก็ยังว่าพอแล้วแหละบ่เท่าก็ได้
โดย
<laughs> เพิ่นนี่สองคนแล้วลูกก็
สองคนผู้เดียวหาเลย
ผู้เดียวหาเนาะ
อืมอันนี้สองคนหากันยังว่าบืนตายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สู้ เลย แต่ก็เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยบางทีเมื่อยหลายก็
เคยมีบ่
นั่งเศร้าคือกัน
เคยมีแบบนั่งเศร้านั่งไห้ผู้เดียวเคย
โดย
จนไห้เลย
อืมโดย
บางเทื่อโนลูกไห้กันเนาะบางทีลูกว่า เอออยากคล้ายๆว่าจักไห้อีหยังเว้าแล้วก็ลูกก็เว้าเออครอบครัวเฮาบ่คือครอบครัวคนอื่นเนาะ
อืม
อืม
แม่นลูกก็สิว่าแบบ ผู้เฮาเป็นแม่ก็คิดได้
โดย
คิดว่าโอ้ มันอาจสิแม่นคือความลูกเว้าแหละ
อืม
เวลาบ่มีนะ
โดย
แม่นเวลาบ่มีเวลาลูกทะเลาะกันก็ แม่น
ก็คิดเนาะเพราะว่าเราก็เป็นแม่เนาะ ก็ เราก็คิดว่าเลี้ยงดูลูกบ่ได้ก็ครอบครัวเราสิบ่คือคนอื่นก็ทุกผู้หญิงทุกคนก็ต้องคิดเนาะถ้าว่าเป็นแนวนี้เนาะเอื้อย
แม่นแม่นแม่น โดย
แม่น
โดยโดยโดย
เพราะว่าลูกเพิ่นก็อยู่ม.1แล้วบ่พุ่นเนาะ
โดย
โดย
ก็ม.1นี่ก็ เป็นผู้ใหญ่แล้วแหละเนาะ
โดย
บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเนาะ
โดย แต่ผู้ใหญ่ก็ว่าแหละ มันเขาก็บ่ปานใดนะยังนิสัยเด็กน้อยอยู่
อืม โดย
แต่ว่าเพิ่นเว้าแบบนั้นเราก็ท้ออีกแบบหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
โดยมันก็สะท้อน
บางเดือนลูกเว้านี่ตามใจแม่นี่แม่ไปนั่งไห้ห้องน้ำได้
อ๋อ
แบบก็คือเขาเว้าหั่นแหละเนาะ
โดย
อีหยังก็แบบโอ้ทุกอย่างคนมีลูกจะเข้าใจว่าโอ้ยลำบากส่ำใดคิดนำลูกแฮงนะ
แม่นแม่น
อืมโดย
เพราะว่ากังวล คนเฮาถ้าบ่มีลูกก็จะดีไปแบบหนึ่งมีลูกก็จะดีไปแบบหนึ่งแต่ความลำบากมันต่างกัน
โดย
เพราะว่ามีลูกนี่สิลำบากแฮงเด้อ ถ้าบ่มีลูกนี่ ลำบากแต่ ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้
อืมโดย
แม่น
มันบ่มีภาระปานใด
อันนี้บางเทื่อนี่เห็นลูกคนอื่นนี่ได้นั่นได้นี่บัดลูกเฮานี่บ่มีนี่เฮาก็คิด
แม่น แม่นบ่มีต้องไปนั่งเบิ่งคนอื่นมีเขาก็คิดน้อยใจแ
โด ย
โดย
ต่ก็คนเฮามันเลือกบ่ได้นะ
โดย
มันจำเป็นต้องรับ
แม่น บางเทื่อนี่ลูกผู้อื่นนี่ลิ้นโทรศัพท์บัดลูกเฮาบัดนั่งเบิ่งเนาะแม่น
ในเรื่องแบบนี้ บ่มีแม่น
บางทีหมู่ให้เบิ่งก็เอาอีกแล้วเนาะ
อืม
ลูกก็เสียใจว่าคิดในเล็กน้อยเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โดย
บ่ว่าไผสิกาสิ พ้ออันว่าแบบนี้เนาะ
ลูกข้อยนะผู้ชายนะข้อยเคยไปทำงานไทยแล้วข้อยไปไว้นำย่าเพิ่นเนาะ
โดย
ไปไว้นำย่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็เสียใจเท่าซุมื้อเลย เพิ่นก็ว่าแม่บ่ฮักบ่แพงเพิ่นก็
อืม โดย
ถามตลอดแม่แพงอยู่บ่
อ๋อ
เวลาเพิ่นฮ้ายมา
โดย
แบบว่าแม่เคยปะเพิ่นบัดเอาเอื้อยไปเด้ แม่มาแพงแต่เอื้อย บางทีก็มันก็ โอ้ ผู้เป็นแม่มันก็แพงเบิดเด้เนาะ ลูก
บางเทื่อเพิ่นก็ยังน้อย เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ เฮาไปก็เพราะว่าเฮาบ่มี
แต่ความคิดเขาคือมีความจำอยู่เด้
อ๋อ
โดย
แบบเด็กน้อยก็คือแบบว่ามีความจำในสิ่งนี้
คือแบบ คล้ายแบบ <laughs> รู้จักอีหยังแบบเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แต่ว่าน้อยอยู่ แต่ก็แบบ
เข้าใจ
รู้จักคือผู้ใหญ่เฮา
โดย
โดย โดย
แต่เขาก็เวลาแม่เว้านี่ เขาสิเว้ามาตลอดนะ แม่บ่แพง ว่าแม่น่ะปะเพิ่นไว้ บ่เอาเพิ่นไป
โดย โดย
โดย
เด็กน้อยก็คิดบ่คือกันเนาะ ว่า
โดย
ก็มีทั้งความเป็นเด็กน้อยและก็ความเป็นผู้ใหญ่นำ
โดย
บางเทื่อเด็กน้อยก็ฉลาดก็มีได้ ซุมื้อนี่นะ น้อยๆ ก็ยังรู้จักเนาะ
โดย สมมุติว่าทาง FC ได้เบิ่งเนาะ ถ้าว่าฮักเอื้อยเพิ่นก็ให้ทักมาเนาะ
โดย
โดย ที่ใดก็เอื้อยเพิ่นก็ได้เปิดใจแล้วก็ลองคุยเบิ่งเนาะ
โดย โดย
ถืกใจบ่ถืกใจก็บ่แม่นว่าเอื้อยเพิ่นสิตั๋วสิหลอกเนาะ
โดย
โดย ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้เปิดใจ
ชีวิตจริงนี่แหละ
ชีวิตจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นการแสดง
โดย
โดย
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครพี่น้อง
มักฮักก็ทักทายกันเข้ามาในช่องเฮา
โดย บางทีทาง FC ก็ โอ้ย ให้บอกให้เอื้อยเพิ่นเว้าเอาบ่ บางทีเนาะ
โดย
เฮาก็บ่ได้บอกเอื้อยเพิ่นเนาะ เฮาก็นั่งสัมภาษณ์แบบว่าต่อหน้าเลย
โดย
บ่มีว่าเขียนบทเขียนบทบาทแนวใดก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เรื่องจริงทุกอย่าง เอ้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ได้คุยกับเอื้อยเพิ่นนานพอสมควรเนาะว่าเฒ่า
โดย โดย
ทางเฮาก็สิได้ล่ำลาเอื้อยเพิ่นไปเดินทางไปต่อ
โดย
โดย จั่งใดก็ขอให้เอื้อยนะสมหวังในความฮักเนาะเอื้อยเด้อ
โดย
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนในครอบครัวเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดย ลูกเต้าใหญ่มาก็ขอให้เป็นคนดีในสังคม
โดย
โดย
เบิ่งแยงพ่อแม่เนาะ
โดย นะ สำหรับคลิปนี้เนาะ
ให้สมหวังในชีวิตเนาะ เอ้ยเนาะ โดย สบายดี สบายดี เอาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้อบรมทั้งครอบครัวเอื้อยพินเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮือนเพิ่นเนาะ หลังบักใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เรื่องราวก็คือตามคลิปเลยเนาะ บ่แม่นการแสดง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือเรื่องจริง มักฮักก็ทักทายกันเข้ามาในช่องบ่าวต้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์เนาะ เพราะว่ามีอยู่แต่ว่าลูกหลิ้นเนาะ ก็ยังบ่สะดวกที่จะแจกเฟซ ถ้าเพิ่นมีโทรศัพท์ใหม่เพิ่นสิแจกเนาะ กับบ่าวต้าวก็สิเข้ามาขออีก แต่ตอนนี้ก็เข้ามาติดต่อสอบถามในช่องบ่าวต้าวก่อนก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักฮักก็ทักกันเข้ามา มาฮอดนี้ก็ขอมกขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปบ่าวต้าวตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว ก็ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ข้ามโฆษณาบ่าวต้าวเนาะ ที่เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าวได้เฮ็ดคลิปอีกหลายๆ คลิป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ มาฮอดนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดี สำบายดี